สวัสดีแฟนๆที่นี่ลิเวอร์ตูนนะครับมาเจอกันในคลิปประจำสัปดาห์นะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับก่อนเกมเตะ นัดปิดฤดูกาลหนึ่งวันนะครับ เอ่อคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องความพร้อมอะไรมากมายนะคือ นัดสุดท้ายแล้วอะนะครับเชื่อว่าเดอะค็อปแฟนๆเนี่ยก็คงจะ มองไปถึงสามแต้มนะคือลิเวอร์พูลเนี่ยผ่านแดงเดือดมาได้ผ่านเวสต์บรอมวิชมาได้ที่เดอะฮอลธอร์นนะครับแล้วก็ผ่านเบอร์ลี่มาได้ที่เทิร์ฟมัวร์ผ่านสามเกมนี้มาได้แบบมีเก้าคะแนนเต็มเนี่ยคือลิเวอร์พูลก็ไม่ควรพลาดจริงๆใน นัดสุดท้ายที่เตะในแอนฟิลด์แล้วก็มีแฟนบอลเข้าสนามคือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า ไม่ชนะคริสตัลพาเลซในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับโอ้โหไอ้ที่ทำมาเนี่ยมัน มันอาจจะ ไร้ค่าได้เลยนะคือมันไม่ได้มาไร้ค่าหรอกแต่มันอาจจะกลายเป็นว่า โอ้โห ความพยายามที่อุตส่าห์ ดิ้นรนกันมาแล้วก็เปลี่ยนจากความ ไม่น่าเป็นไปได้ให้มันกำลังจะเป็นไปได้เนี่ยนะครับมันอาจจะกลายเป็นโอ้โห ต้องมาแบบเข่าอ่อนในวินาทีสุดท้ายเนี่ยภาพนี้มันคงจะเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ลิเวอร์พูล มันไม่มีทางมันไม่มีทางออกอื่นนะฮะ สำหรับเกมวันพรุ่งนี้นอกจากสามแต้มนะครับแล้วก็ ถ้าว่ากันในเรื่องความพร้อมว่ากันในเรื่องของความโอ้คึกคักนะครับเรียกว่า แรงกระหายที่จะพุ่งไปสู่เป้าหมายเนี่ยลิเวอร์พูลตอนนี้ชัดเจนมากนะครับเอ่อชนะมาติดติดติดกันสี่นัดเข้าไปแล้วซึ่งในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ชนะเต็มที่ติดกันก็แค่สามเกม ก็มาได้ทันเวลาพอดีนะจริงๆแล้วย้อนกลับไปตอนที่โดนนิวคาสเซิลตีเสมอเนี่ย เหลือ เอ่อช่วง สี่ห้า เกมเหลือห้าเกมสุดท้ายเนี่ย เซาท์แฮมป์ตันแมนยูไนเต็ดเวสต์บรอมเบอร์ลี่แล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยโอ้หลายคนก็ถอดใจแล้วนะครับ นะบางคนไม่ใช่แค่ถอดใจอย่างเดียวบางคนยัง ดูถูกทีมอีกนะฮะดูถูกทีมเลยบอกว่าโอ้ยจบแล้วจะไปแย่งอะไรกับแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยจะมาชนะห้านัดติดไร้สาระอะไรคือ อันนั้นก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เราอย่าเอาอารมณ์ในเวลานั้นมาตัดสินนะฮะตอนนั้นเล่นไม่ดีจริงๆนะครับก็ไม่ดีโดนตีเสมอเสียแต้มก็เสียแต้มแต่ว่าจะไปดูถูกทีมเนี่ยผมก็ว่าไม่ถูกนะเนี่ย นักเตะลิเวอร์พูลก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเนี่ยเขากลับมาได้ คือไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้เนี่ยรอให้มันจบก่อนดีกว่าไหมถึงจะไป ตัดสินเขาอะนะครับ เอ่อทีนี้ผมมองว่า นัดสุดท้ายนะครับมันยังมีอีก หลายประเด็นให้พูดถึง นะโดยเฉพาะประเด็นที่ว่ามันจะเป็นนัดสุดท้ายของใครบ้างนะครับไอ้เรื่องตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะเป็นนัดสุดท้ายที่เราได้เห็นใคร อยู่ในสนามหรือว่าอยู่ข้างสนามในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลบ้างถูกไหมฮะเพราะนี่เป็นนัดปิดฤดูกาลแล้วก็เมื่อปิดฤดูกาลแล้วเนี่ย เอ่อมันก็อาจจะมีการ ย้ายเข้าย้ายออกนะครับจะย้ายออกด้วยการขายย้ายออกด้วยการปล่อยฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอาจจะได้เห็นนักเตะบางคนเป็นเกมสุดท้ายละนะครับซึ่งนักเตะที่อยู่ในข่ายเนี่ยก็มีหลายคนใช่ไหมคนที่เป็นตัวหลักคนที่เป็นตัวสำรองอ่าอย่างสำรองก็อาจจะเป็นดีวอกโอลิกี้อาจจะเป็นเซอร์ดานชากิลี่นะครับที่แหมอาจจะไม่ได้เห็นเขาอีกแล้วนะหลังจากจบเกมวันพรุ่งนี้นะครับออกเลดแชมเบอร์เลนเนี่ยไม่แน่เพราะว่าผลงานในเกมล่าสุดยิงเบอร์ลี่ได้อย่างสวยงามก็อาจจะ ยังอยู่นาบิเกต้านี่รู้สึกล่าสุดก็เจ็บอีกนะครับ ก็ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่าแต่คนที่อยู่ในสนามเนี่ยหนึ่งในนั้นแน่ๆที่หลายคนเชื่อว่าจะเป็นเกมสุดท้ายก็คือจีนี่ไวนัลดุมนะครับ คือถึงตอนนี้มันยังไม่มีอะไรชัดเจนยืนยันนะแม้ว่ากระแสหรือว่าทิศทางเนี่ยมันจะ มันจะเป็นไปนานละว่าไวนัลดุมคงจะไม่อยู่ต่อค่อนข้างแน่แต่มันก็ยังไม่มีอะไรยืนยันชัดเจนนะครับข่าวยังมีกับบาร์เซโลนามีกับบาเยิร์นมิวนิกจำได้ไหมครับตอนมีกับบาร์เซโลนานี่ก็คือไปแน่ไปบาร์เซโลนาแน่นอนตอนนี้ก็กลายเป็นไม่แน่อีกเพราะว่าโรนัลด์คูมันอาจจะไม่อยู่กับบาร์ซ่าก็ได้ตอนนี้กระแสแรงๆก็คือกับบาเยิร์นมิวนิกนะแต่มันก็ยังไม่มีการเซ็นสัญญายังไม่มีการ ชูเสื้อยังไม่มีการประกาศออกมาล่วงหน้าเจอร์เก้นคล็อปเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนนะฮะเขาก็ยังพูดเรื่องแค่ว่าไวนาดุมเป็นนักเตะที่ดีขนาดไหนทุ่มเทขนาดไหนนะครับแล้วก็ มองไปที่เกมนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของการล่ำลาการอะไรเนี่ย มันยังไม่ถึงเวลานะเราก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะอยู่ต่อเนี่ยมันมันมันจะ พลิกผันได้ไหมนะจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับก็ได้แต่ ได้แต่หวังว่าเอ้ยทุกอย่างคงจะ ได้บทสรุปที่ดีนะถ้าถามใจผมนะครับผมก็ยังอยากให้ไวนาดุมอยู่ต่อนั่นแหละนะครับอายุสามสิบ ก็ด้วยสภาพร่างกายแล้วก็ด้วยคุณภาพของเขาเนี่ยยังเล่นได้ ช่วงหลังๆก็เริ่มเห็น บางคนก็ขับไล่แล้วนะนะครับไล่แล้วโดยเฉพาะตอนที่แบบไม่วิ่งไปดีใจสุดๆกับอลิซงเนี่ยในเกมที่หม่งชนะเวสต์บอมเนี่ยเขาเดินไปนะครับ โอ้นั่นก็มีบางคอมเมนต์ก็ไล่ละนะไปเหอะหมดใจก็ไปเหอะอะไรแบบเนี้ย ก็โอ้โหดูจะแหม ขับไล่กันเลยเหรอนะครับก็ถ้าถามผมเนี่ยผมอยากให้ไวนัลดุมอยู่ต่อนะนะแต่ว่า ถ้าจะไปเนี่ยจริงๆแล้ว ข่าว ที่เชื่อมโยงกับนักเตะคนอื่นๆที่จะมาแทนเนี่ยหลายคนก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะชื่ออย่างยูริตีเลมันของเลสเตอร์เนี่ยหรือว่าเจมส์วอร์ดพราวของเซาท์แฮมป์ตันอะไรแบบเนี้ยผมว่าก็เป็นชื่อที่น่าสนใจถามว่าจะมาแทนไวนัลดุมได้ไหมก็ผมก็ยังเชื่อในสายตาของทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปอ่ะนะถ้าสมมติเสียไวนัลดุมไปจริงๆเนี่ย คนที่เขามองว่าจะเข้ามาแทนไวนัลดุมก็ต้องเป็นคนที่ผ่านการคัดสรรแล้วนะครับตรงนี้ไว้ใจในทีมงานนะครับแล้วก็อวยพรให้ไวนัลดุมโชคดีนะคือ ก็ ถ้าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่เขาเล่นให้ลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยก็ขอให้โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแล้วก็อ่า อ่าแล้วก็มีเส้นทางที่ ยอดเยี่ยมหลังจากนี้ต่อไปนะครับโอ้ไม่ไม่ลืมจริงนะไวนัลดุมนี่ถือว่าผิดคาดจากที่ผมคาดหวังไว้มากเลยตอนที่ย้ายจากนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ย ยังรู้สึกเฉยๆนะอันนี้พูดจริงๆว่าเฉยๆไม่ได้เขาไม่ได้ซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่ว่าเป็นนักเตะดังที่ชวนให้รู้สึกตื่นเต้นเลยนะแต่ว่าห้าปีที่ผ่านมาเขาพิสูจน์ชัดเจนเลยว่าคุณค่าของเขานี่มัน มัน อืมโอ้โหมันอาจจะ อ่า เกินขีดจำกัดอะนะอันนี้ก็ต้อง โดยส่วนตัวผมนะก็ก็เป็นนักเตะที่ ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมเลยนะครับอ่ะก็ขอบคุณไวนัลดุมนะถ้าเกิดว่าจะเป็นเกมสุดท้ายจริงๆก็ขอให้คุณโชคดีแต่ถ้าจะไม่ใช่เกมสุดท้ายมีอะไรพลิกผันอยู่กับทีมต่อเนี่ยผมก็ยินดีมากๆนะอ่ะก็พรุ่งนี้ก็ส่งใจเชียร์กันนะครับเชียร์ทีมนี่แน่นอนแล้วก็ใครชอบใครเป็นรายบุคคลก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์กันตามนั้นนะครับอ่ะแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ